ตำรวจท่านนี้ออกเวรแล้วระหว่างจะกลับเห็นอุบัติเหตุอยู่ข้างหน้าผู้หมู่ปฏิภาณเดินเข้าไปพยายามจะไปโบกรถแล้วกระบะ
แล้วดูหูย
พุ่งมาชนเต็มแรงเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชม รถที่มาชนเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนนะเพียงแต่ว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้นจะว่ามืดมันก็ไม่มืดแล้วผู้หมู่เองตั้งใจจะไปโบกรถแล้วก็เตรียมที่จะเอากลวยมาวางกั้นแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยรถกระบะชนเข้าเต็มแรงวันนี้คุณพ่อเองเนี่ยนะครับจัดงานศพของผู้หมู่ที่บ้านโนนสว่างในตัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ค่ะ
คุณพ่อพูดเลยนะเหินฟ้าเนี่ยเป็นลูกคนโตในจำนวนลูกชาย3คนแล้วพ่อเขาก็เป็นตำรวจด้วยแต่อยู่คนละโรงพักในจังหวัดเลยเหมือนกัน ออกเวรตีหนึ่งกว่าไปกับเพื่อนไปหาเพื่อนแล้วขากลับเจออุบัติเหตุพ่อจุดธูปบอกดวงวิญญาณลูกขอให้สู่สุคติ
ค่ะ
น้องก็ เพราะว่าตอนนั้นร้อยเวรยังไปไม่ถึงที่เกิดเหตุเพราะว่าน้องเขาคง
ครับ
เป็นสัญชาตญาณของการเป็นตำรวจ หลังจากนั้นผมเห็นในคลิปก็น้องกำลังเดินหันหลังให้นะ รถ คันนั้นก็วิ่งชนน้องตรงเลย
คนขับเนี่ยออกมารับผิดชอบอะไรไหม
ก็มา วันผมสวดอภิธรรมวันแรกน้องเขาก็มาอยู่เมื่อวานเขามาอยู่ครับ
แล้วเขาพูดกับพ่อว่าไง เขามองไม่เห็นหรือว่าเขาเมาหรือยังไงเขาบอกไหม
ผมไม่ ได้สอบถามในจุดนั้นผมบอกน้องเขาว่า เดี๋ยวให้เสร็จงานก่อนเราค่อยคุยกัน
พ่อสอนมาตั้งแต่เล็กเลยว่าเหินฟ้าพ่อมีกินมีใช้ทุกวันนี้เพราะว่าเงินจากพี่น้องประชาชนเพราะเป็นตำรวจใช่ไหมเพราะฉะนั้นนะเหินฟ้าอยากเป็นตำรวจพาไปสมัครทุกที่เลยนะคะแล้วปรากฏว่าระหว่างที่รอไปในร้อยก็ติดใน10ช่วงติดใน10ก็เอาละงั้นเดี๋ยวงั้นเราย้ายกลับบ้านกัน
ครับ ครับ
ก็อาสาไปเป็นจราจรนะปรากฏว่าวันนี้เราเจอกับเพื่อนสนิทค่ะ10ตำรวจโทธัญพงศ์บอกแบบนี้บอกว่าจริงๆผู้หมู่เป็นคนน่ารักนะนิสัยดีเข้าคนง่ายขยันตั้งใจทำงานวันหยุดนะถ้าไม่ได้ไปไหนขอเข้าเวร
อ๋อเหรอ
หรืออยู่บ้านถ้าอยู่บ้านแล้วได้ยินวอนะมาเลยเท่าที่คุยกันคือเขาบอกว่าเขาสอบใน10ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะไปรอสอบในร้อยต่อระหว่างนี้เขาก็จะทำงานไปด้วยปรากฏโดนรถชน
อ๋อ ครับ
เพิ่งย้ายมาพร้อมกันตอนเดือนกุมภาครับงานจราจรขาดคนก็เลยได้มาอยู่จราจรด้วยกัน เป็นคนสนุกสนานเฮฮาครับ ทำกับข้าวอะไร อยู่ด้วยกันตลอดครับ ตอนกลางวันก็ชวนกันไปกินข้าวเกือบทุกวันครับ พอไปเจอตรงอุบัติเหตุรอบแรกครับ ที่ว่ารถชนกันกับมอไซค์ ก็เห็นเขาปั๊มหัวใจคนเจ็บคนแรกอยู่ ก็ยังโทรหาแกอยู่เลยครับว่า พี่อยู่ไหนผมรออยู่รถแล้วนะแกบอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป วางสายไปได้แป๊บเดียวแล้วก็แกก็โดนรถชนเลยครับเขาจะเอากลวยเอาอะไรไปวางกันไว้ครับไม่ให้รถมาเหยียบมอเตอร์ไซค์ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะเป็นจังหวะที่โดนชนพอดีครับ ยังอยู่ครับคันนี้ชนก็ยังอยู่ครับเพราะว่าก็ พอขึ้นรถโรงพยาบาลไปเขาก็ตามไปกับร้อยเวรอยู่ครับ
อัปเดต 34 HD App เวอร์ชันใหม่ รางวัลใหญ่รออยู่นะคะ